How is it don't help when you growl at people who are asking for directions?
หาไม่เจอนะคะ ขับวนหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตามหาบ้านที่จะไปพักกันนะคะ แล้วก็ดูว่าใครจะหาเจอก่อนกันนะคะ ตามไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะไปเที่ยวเมืองแคนเทอเบอรีกันนะคะ วันนี้นะคะก็นัดเพื่อนจะไปเที่ยวกัน ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็มาพักกันที่บ้านแบบนี้นะคะ เป็นหลังๆ แล้วก็พาน้องหมามาได้ด้วยนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองเก่านะคะ เมืองเก่าแก่แห่งอังกฤษเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องพักกันนะคะ ว่าเราได้ห้องพักแบบไหนนะคะ ทริปนี้ ทริปนี้นะคะมากับเพื่อนหลายคนเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็เป็นบ้านที่เรามาพักกันนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาตินะคะ และคืนนี้นะคะ เราก็จะค้างกันที่นี่นะคะ ห้องพักของสตาร์และครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นมีห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีห้องครัว มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องนอนสองห้องนอนนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูกันนะคะว่าที่นี่นะคะ บ้านพักเขาก็จะแต่งสไตล์แบบง่ายๆนะคะ เรียบร้อยแบบเรียบๆสไตล์แบบประมาณนี้เลยค่ะ ที่พักมีสองห้องนอน ห้องนอนใหญ่ก็จะเป็นแบบ double bed แล้วก็ห้องนอนเล็กก็เป็นเตียงเล็ก สองเตียงแบบ single bed แบบนี้นะคะ การจัดแต่งก็จะเน้นแนวแบบเรียบๆ แล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบชนบทนะคะ มีสัตว์ มีฟาร์ม มีม้า มีแพะ มีแกะอะไรประมาณนี้นะคะ ได้ชื่นชมกลิ่นอายความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะรู้สึกสดชื่นนั่นเองนะคะ ได้มาพักผ่อน ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีชีวิตอยู่ในเมืองแล้วอยากได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ Canterbury นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากลอนดอนมากนักนะคะ ขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะและนี่ก็บรรยากาศข้างที่พักนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีม้า แล้วก็เราก็สามารถที่จะบุ๊กขี่ม้าได้ด้วยนะคะ จองขี่ม้าได้ แล้วม้าที่นี่นะคะ ก็ friendly มากๆนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะไปเล่นกับเขาได้นะคะ นี่คือบรรยากาศในการที่ได้หยุดพักผ่อนในวันหยุดพักผ่อนในประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น วันที่มาเที่ยวกับเพื่อนๆช่วงโรงเรียนปิดเทอมนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยว แล้ววันนี้ก็จะเข้าไปในเมืองกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในเมืองนะคะ แคนเทอร์เบอรีเนี่ยอยู่ทางตอนตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ตอน East นะคะ ของประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ ห่างจากลอนดอนประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เมืองแคนเทอร์เบอรีเองก็มีประวัติศาสตร์น่าสนใจ แล้วก็เป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เข้ามาในเมืองแล้วนะคะ เราจะจะเข้ามาดูร้านขายของต่างๆกันนะคะ แล้วก็ building นะคะ ตึกรางบ้านช่องในสไตล์ความเป็นอังกฤษนะคะ ก็จะลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปชม museum ได้ด้วยนะคะ บรรยากาศในเมืองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบให้ล่องเรือด้วย มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ในเมืองคนก็พลุกพล่านแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาว แล้วก็ช่วงใกล้คริสต์มาสแล้วด้วยนะคะ คนก็จะเดินออกกันมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะเดินวนๆไปนะคะ เพื่อที่จะหาอะไรทานนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณผู้ชมได้ดูไปด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศในความเป็นบริติชนะคะ ในความเป็นอังกฤษนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า สิ่งก่อสร้างในความเป็นสไตล์ของอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากให้สตาร์แบบว่าถ่ายรูปแบบไหน ถ่ายวิดีโอแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็กลับมาที่พักก็ด้านนอกจะเป็นประมาณนี้นะคะ